รดน้ำมนต์ไล่ผี เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งตอนบ่าย คุณกมลและเพื่อนนั่งคุยกับหลวงพ่ออยู่ใต้ถุนกุฏิของท่าน ซึ่งปกติเป็นที่รับแขกไปในตัว ขณะนั้นมีแขกอินเดียสองผัวเมียเดินตรงมาที่กุฏิหลวงพ่อ ฝ่ายผัวก็ส่งเสียงลั่นมาแต่ไกลให้ได้ยินว่า ถ้าเธอยังเห็นมันเดินมาด้วยก็เตะมันเสียสิ ซึ่งฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร เพราะฝ่ายเมียไม่ได้ตอบ คงมีแต่อาการตื่นกลัว พอเข้ามาถึงก็เข้ามากราบหลวงพ่อ แล้วเล่าเรื่องถวายว่า เมียของตนเห็นว่ามีผีมากวันนี้เป็นผีแม่ชีฝรั่ง เห็นผีตัวนั้นอยู่เคียงข้างตลอดเวลา ไม่เป็นอันกินอันนอน ทำความรำคาญให้กระผมเป็นอันมาก ขอให้หลวงพ่อช่วยด้วย หลวงพ่อบอกคุณกมลไปตักน้ำมาถังหนึ่ง แล้วท่านก็จุดเทียนทำน้ำมนต์ เสร็จแล้วรดน้ำมนต์ให้แขกสองผัวเมีย ซึ่งก้มกราบนิ่งอยู่เคียงข้างกัน หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ฝ่ายเมียก่อน แล้วรดลงตรงที่ว่างระหว่างกลางของสองผัวเมีย แล้วรดให้ฝ่ายผัว คุณกมลสังเกตเห็นสิ่งแปลกเข้าอย่างหนึ่ง สะกิดเพื่อนให้ดู หลวงพ่อรดน้ำมนต์ คือเวลาน้ำมนต์ของหลวงพ่อรดแทรกลงตรงระหว่างกลางสองผัวเมียนั้น น้ำมนต์หายไปกลางอากาศ ไม่ตกลงสู่พื้นกุฏิ คล้ายๆกับน้ำมนต์รดอะไรที่ไม่เห็นตัวเข้าอย่างหนึ่ง เมื่อรดเสร็จแล้ว หลวงพ่อให้แขกผู้ผัว เอาน้ำมนต์กลับไปบ้าน ไปเติมใส่น้ำดื่มและน้ำอาบ แขกสองผัวเมียก็หายเงียบไป ไม่มีใครได้ข่าวอีก หลายเดือนต่อมา หลวงพ่อต้องการด้ายสำหรับเย็บจีวร ก็สั่งให้คุณกมลไปหาซื้อด้ายมาถวาย คุณกมลหาซื้อด้ายที่หลวงพ่อต้องการ ทั้งในเมืองอุบลก็ไม่ปรากฏว่ามีขาย หมดหนทางก็ข้ามมาอำเภอวารินชำราบ เห็นร้านของแขกขายผ้าร้านหนึ่ง ก็เข้าไปถามซื้อ ไม่ได้ทันสังเกตหรอกว่าเป็นแขกสองผัวเมียนั้น แขกผู้ผัวก็ทักทายก่อน เพราะจำคุณกมลได้ว่า จำเขาได้ไหม เขาเคยไปรดน้ำมนต์กับหลวงพ่อ คุณกมลก็จำได้และนึกอยากรู้เรื่องอยู่แล้ว ได้โอกาสถามว่าเรื่องมันเป็นยังไง แขกก็เล่าว่า เมียผมถูกผีมากวน ผมทำอย่างไรไม่หาย ไปหาใครก็ช่วยไม่ได้สักที คืนหนึ่งผมฝันเห็นหลวงพ่อชา ผมไม่รู้จักท่านมาก่อนนะครับ แต่ก็ฝันเห็นท่าน มาบอกว่าให้ไปที่วัดหนองป่าพงจะช่วย ผมก็ไปหาท่านตามความฝัน แปลกใจเหมือนกันว่าท่านมีตัวมีตนอย่างที่ฝันจริงๆ รดน้ำมนต์แล้วหายไหม คุณกมลซัก หายครับ แขกว่า พอกลับมาถึงบ้าน เมียผมก็บอกว่า ผีไม่มีมากวนแล้ว หายจนวันนี้ หลังจากนั้นแขกก็ถามว่าต้องการอะไรถึงมาที่ร้านเขา พอทราบจุดประสงค์ก็บอกว่าได้ที่หลวงพ่อต้องการนั้นมีอยู่ที่ร้านพอดี ตั้งใจจะไปทำอะไรถวายหลวงพ่ออยู่แล้ว ไม่มีโอกาส จึงขอถวายได้นี้ทั้งกล่องเลย เป็นอันว่าได้ได้มาถวายหลวงพ่อมากกว่าที่หลวงพ่อต้องการเสียอีก ลองกับตัวเองสิ มีคนไปฟ้องหลวงพ่อว่า มีผู้นำพระเครื่องของหลวงพ่อไปลองยิงด้วยปืน หลวงพ่อถามว่าลองอย่างไร เขาบอกว่า ลองโดยการเอาพระเครื่องหลวงพ่อไปแขวนกับต้นไม้แล้วยิง หลวงพ่อถามว่า ยิงแล้วเป็นยังไง เขาว่ายิงออกแต่ไม่ถูกพระ หลวงพ่อจึงว่า ทีหลังให้แขวนไว้กับตัว แล้วยิงใส่ตัวเองสิ มันถึงจะไม่ออก ให้ทานอย่างไรจึงจะให้ผลในชาติปัจจุบัน โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ลาภลอย ผู้ถาม เวลามีคนมาขอทานหน้าบ้าน เขามักจะขอโดยการร้องเพลงยาวๆ ฟังแล้วอดสงสารไม่ได้ค่ะ แต่บางทีก็รำคาญ ต้องรีบบอกให้หยุดร้อง ให้สตางค์ แล้วก็ให้เขารีบไปเร็วๆ อย่างนี้จะเป็นไรไหมคะ หลวงพ่อ ไม่เป็นไรหรอกหนู เมื่อสมัยบวชใหม่ๆ หลวงพ่อปานบอกว่า ถ้าจะให้ทานคนขอทาน อย่าให้เขาพูดมาก หมายความว่า พอมาถึงไม่ต้องยกมือไหว้พูดขอ ถ้าเขาจะขอ ก็บอกไม่ต้อง ฉันให้แล้ว ฉันเต็มใจให้แล้ว คือว่าเราจะให้ใคร อย่าให้เขาพูดมาก อย่าให้เสียเวลา ให้เร็วๆที่สุด ตั้งใจเป็นการสงเคราะห์จริงๆ แล้วผลมันให้ชาตินี้ ฉันทดสอบมาแล้วเป็นความจริง ถ้าเกิดไปชาติหน้า จะได้ลาภสองแบบ หมายความ บุตรที่มีการเตรียมการ จะร่ำรวยจากการประกอบอาชีพ และที่ถือของไปตามทางเจอที่ไหนให้ที่นั่น โดยไม่ตั้งใจไว้ก่อนจะได้ลาภลอย คือ ถูกลอตเตอรี่ การให้ทานโดยไม่เตรียมการไว้ก่อน ใครมาก็ได้เราให้ ถ้าทำอย่างนี้เสมอๆ คนมาขอทาน เราไม่ยอมให้พูดขอ รีบควักเลย แล้วมันจะมีผลในชาตินี้ คือ สิ่งที่เราขัดข้อง คิดว่าจะไม่ได้ มันจะโผล่ เราก็ให้เท่าที่เราจะให้เขาได้ เขาไม่ได้บังคับเรานี่ พอทำไปไม่กี่ปีก็เริ่มให้ผล ของที่จะได้มามันมีการคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าเวลาให้ เราอย่าไปคิดถึงผลอันนี้นะ ต้องให้ด้วยการสงเคราะห์จริงๆ คือ ตัดไปเลย มันได้เท่าไหร่ก็ช่าง ถ้าไปคิดว่าเราต้องการให้เพื่อต้องการผลตอบแทน ผลจะถูกตัด เพราะเป็นการให้ทานประกอบความโลภ